ปีนี้คุณผู้ชมเป็นปีที่วิกฤตอสังหาหนักที่สุดในรอบศตวรรษ โอ้โห พอฟังข่าวนี้มาแล้วผมตกใจเลยนะ ซึ่งข่าวนี้เนี่ยผมได้ยินมาประมาณ 2 สัปดาห์ที่แล้ว แต่ว่าผมอยากจะเช็คก่อนว่าเนื้อหาเนี่ยมันจริงแท้แน่แค่ไหนนะครับ คนเนี่ยเมื่ออยากได้บ้านแล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ statement เรื่องของสลิปเงินเดือน และเรื่องของฐานเงินเดือนต้องบอกก่อนนะ ฐานเงินเดือนอันดับแรกเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญ ในการที่ทำให้บ้านหลังนึงเนี่ยนะครับสามารถขายให้กับคนกลุ่มนั้นได้ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างบ้านหลังนี้เนี่ยถ้าเป็นหลังหัวมุมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 2 ล้านปลายๆ ถ้าต่อเติมแล้วนะทำอะไรใหม่ renovate ใหม่แล้ว 2 ล้านปลายๆคำถามคือคนที่จะมีเงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะซื้อบ้านหลังนี้ได้ คือตอนนี้ยอดโอนเนี่ยมันน้อยจริงๆ มันลดลงมากๆ แต่ไม่ใช่ไม่มีการโอนเลย ไม่มีการขายเลยนะ มันยังมีการขายในทรัพย์บางกลุ่มที่มีกำลังในการแข่งขันเนี่ยหรือเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ยได้เปรียบกับคู่แข่งอยู่มาก ยกตัวอย่างเช่นบ้านมือสองนี่แหละ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่กับรายการบ้านร้างสร้างรายได้ สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ เขาบอกกันว่าปีนี้คุณผู้ชมเป็นปีที่วิกฤตอสังหาหนักที่สุดในรอบศตวรรษ โอ้โห พอฟังข่าวนี้มาแล้วผมตกใจเลยนะ ซึ่งข่าวนี้เนี่ยผมได้ยินมาประมาณ 2 สัปดาห์ที่แล้ว แต่ว่าผมอยากจะเช็คก่อนว่าเนื้อหาเนี่ยมันจริงแท้แน่แค่ไหนนะครับ ต้องบอกว่าเนื้อหาจริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าอสังหาวิกฤตหนักสุดในรอบ 100 ปี นั่นหมายความว่าเขาประเมินจากยอด reject rate ยอดการซื้อยอดการขายนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในปีนี้เนี่ยนะครับยอดการซื้อขายเนี่ยมันน้อยมากๆ แม้กระทั่งรัฐบาลเนี่ยเขาช่วยเรื่องของค่าโอนแล้วนะ ค่าโอนเนี่ยจาก 2% ลดเหลือ 0.01 ซึ่งมันถูกมากคุณผู้ชม คือเอาง่ายๆหลักร้อยอ่ะ ก็คือถ้าบ้านเนี่ยไม่เกิน 7 ล้านเนี่ย เอเวอเรจเฉลี่ยแล้วถ้าไปคูณ 0.01 นะครับ ต้องบอกว่าถูกมากๆ ซึ่งรัฐบาลช่วยแล้ว รัฐบาลก็ไม่มีอำนาจในการกำหนดให้แบงค์เนี่ยจะต้องปล่อยกู้นะครับ ซึ่งแบงค์เองเนี่ยเขาก็ play safe เนาะ แบงค์เนี่ยเขาก็ไม่อยากที่จะแบบปล่อยกู้ไปแล้ว แล้วมันเป็นหนี้เสียนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าจึงทำให้ยอด reject rate เนี่ยนะครับ อย่างผมเนี่ยทำธุรกิจขายบ้านมือสองนะ reject rate ยังน้อยกว่าบ้านมือหนึ่ง ถามว่าน้อยยังไง เอาง่ายๆเลยว่าเพื่อนผมนะครับเขาเป็นเซลล์ขายบ้านมือหนึ่ง อาจจะเรียกว่าเพื่อนแล้วกันเขาเป็นหัวหน้าแล้วกันเป็นหัวหน้าดูภาพรวม เขาบอกว่ายอดตัวเลขตอนนี้บ้านมือหนึ่งเนี่ยยื่นกู้ 10 คนเนี่ยได้ประมาณ 2 คน อันนี้คือคร่าวๆแล้วกัน มันแล้วแต่โครงการด้วยนะครับ ทีนี้คำถามคือ ทำไมธนาคารถึงไม่ปล่อยกู้อีก 80% ล่ะ เนื่องจากต้องบอกอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม คนเนี่ยเมื่ออยากได้บ้านแล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ statement เรื่องของสลิปเงินเดือน และเรื่องของฐานเงินเดือนต้องบอกก่อนนะฐานเงินเดือนอันดับแรกเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญ ในการที่ทำให้บ้านหลังนึงเนี่ยนะครับสามารถขายให้กับคนกลุ่มนั้นได้ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างบ้านหลังนี้เนี่ยถ้าเป็นหลังหัวมุมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 2 ล้านปลายๆถ้าต่อเติมแล้วนะทำอะไรใหม่ renovate ใหม่แล้ว 2 ล้านปลายๆคำถามคือคนที่จะมีเงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะซื้อบ้านหลังนี้ได้ คำตอบนั่นก็คือคิดง่าย ๆว่าถ้าแบงก์จะปล่อยเนี่ยเขาจะหาร 2 ของเงินเดือน ยกตัวอย่างเช่นถ้าเงินเดือน 40,000กำลังผ่อนของคุณก็ประมาณ 20,000 อันนี้คือคิดแบบยากๆแล้วนะ เพราะบางแบงก์เนี่ยให้ถึง 60 และ 70%ของเงินเดือนด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ผมคิดครึ่งหนึ่งก็คือ 50% เงินเดือน 40,000 มีความสามารถในการผ่อน 20,000 ถ้า 20,000 เนี้ยคุณไม่เคยผ่อนอะไรเลยนะ บ้านเนี่ยก็จะสามารถซื้อได้ในราคาเงินผ่อนนะล้านละ 6,000 โดยประมาณ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าบ้านหลังเนี้ย3 ล้าน ก็คูณไป 6 3 18 นึกภาพออกไหมล้านละ 6,000 ไม่งงเนาะก็คือผ่อนอยู่ 18,000นะครับในราคาบ้าน 3 ล้าน แต่เอาง่ายๆเลยว่าบ้านหลังนี้เนี่ย จริงๆแล้วราคาเนี่ยเราจะทำให้ถูกกว่าท้องตลาด เพื่อที่จะทำให้กู้ผ่านได้ง่ายขึ้น และบางคนมีความสามารถในการกู้ และยังสามารถได้เงินส่วนเกินอีก เงินส่วนเกินนี้คืออะไร ยกตัวอย่างเช่น อย่างเคสเมื่อกี้เนาะเงินเดือน 40,000 กู้ได้ 20,000 แต่จริงๆแล้วบ้านหลังเนี้ยสมมติมันแค่2ล้าน9เขากู้เกินออกไปเลย ก็สามารถทำได้ แต่ถ้าผมขายต่ำกว่า2ล้าน9ล่ะ และเขากู้2ล้าน9ล่ะ ยกตัวอย่างเช่น หลังนี้เนี่ยคุณผู้ชมขายอยู่2ล้าน3 2.39 นะครับ2,390,000 บาท ดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่ากู้ได้2ล้าน9จะมีส่วนต่างประมาณ 600,000 ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นเงินส่วนต่าง แต่ความสามารถของผู้กู้เนี่ยจะต้องไปถึง2ล้าน9ให้ได้ อันนี้ก็จะทำให้เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้บ้านมือ2เนี่ยขายง่ายกว่าบ้านมือหนึ่งแต่ต้องบอกว่าบ้านมือ2ที่ขายง่ายไม่ใช่ทุกหลัง จะต้องเป็นบ้านมือ2ที่ทำการ renovate แล้ว เพราะอะไร เพราะว่าบ้านมือ2เนี่ยเมื่ออยู่ๆไปเนี่ยโครงการมันก็จะเริ่มเก่าคุณผู้ชม อย่างตรงนี้เนี่ยพื้นเนี่ยทรุดค่อนข้างเยอะเลย พื้นถนนคุณผู้ชมอาจจะมองว่ามันไม่ทรุดนะ แต่ถ้ามองในตัวบ้านแล้วเนี่ยทรุดเยอะมาก ซึ่งเราทำการลงเสาเข็มในส่วนที่ on ground แล้วก็ทำการเทพื้นเพื่อที่จะทำให้พื้นตรงนี้นะครับมันมีระดับที่ คงที่และก็ทำให้ทรุดช้าลงนะครับ และต้องบอกว่าซึ่งพื้นตรงนี้เนี่ยเมื่อลงเสาเข็มแล้วเนี่ยโอกาสที่พื้นด้านนอกจะทรุดลงไปอีกก็มี จึงทำให้อนาคตตรงนี้มันจะสูงและตรงนี้มันก็จะต่ำเราคำนวณนะครับระยะเวลาในการทรุดตัวไว้ที่ 10 ปีโดยประมาณ ซึ่งสามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องกังวลใจ ทีนี้ พอวนกลับมาเรื่อง renovate detail renovate ก็มีเห็นไหมต่อเติมหน้าบ้านด้วยทำอะไรพื้น terrace ด้วย อย่างเงี้ยอันนี้ผมให้เป็นความรู้ต่อพื้น terrace ด้วยทำหลังคาด้วย คุณรู้ไหมว่างบประมาณเท่านี้ถ้าไปต่อเติมแบบเป็นบ้านมือหนึ่งเนี่ยเอาง่ายๆเลยหลังคาก็ตีไปสัก 40,000 50,000ถ้าถามว่าใช้อย่างดีเลยนะเหล็กไซส์ XL เหล็กหนา มีเสาแผงเสาอะไรอย่างเงี้ย ก็ตีไปสัก 4-5 หมื่นอ่ะผมตีต่ำๆอยู่ที่ 40,000 แต่อันนี้ยังไม่ได้ใส่รางน้ำนะงานยังไม่เสร็จนะครับ 40,000 ปูกระเบื้องก็ตีไปสัก 20,000 ก็ 60,000 บาทละยังไม่รวมลงเสาเข็มยังไม่รวมเทพื้นคือแค่ด้านหน้าเนี่ยผมคิดง่ายๆว่าก็ประมาณเกือบแสนบาทละนะครับเดี๋ยวคุณมาดูด้านหลังกันบ้างแต่ก่อนจะไปดูด้านหลังคุณผู้ชมต้องบอกว่า บ้านมือสองเนี่ยโอเคมันอาจจะเป็นมือสองก็จริงแหละแต่โครงสร้างกับสภาพเนี่ยมันยังดีอยู่อันเนี้ยเราทำการทาสีใหม่ทั้งหมดเลยนะคือภายในภายนอกเราทาใหม่หมดคุณผู้ชมแล้วต้องบอกว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังซึ่งด้านหลังตรงนี้เนี่ยเราทำการต่อเติมหลังบ้านเอาง่ายเลยว่าห้องครัวแบบนี้คุณผู้ชมมาดูก่อนเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยเป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนนะครับกระเบื้องที่เราใช้เนี่ย top เนี่ยเป็นแผ่น60 x 60เป็นแกรนิโต้ทั้ง top ขาทั้งขาเคาน์เตอร์เนี่ยทั้งหมดเลยแม้กระทั่งกระเบื้องผนังก็เป็นแผ่น60 x 60เราใช้แผ่นใหญ่ปูเต็มให้มันดูสวยอลังการเลยนะครับมองไปที่พื้นแผ่น60 x 60เหมือนกันเป็นแผ่นกระเบื้องขนาดใหญ่เป็นแกรนิโต้เหมือนกันนะครับแล้วต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยถ้าต่อเติมคุณผู้ชมอย่างเคาน์เตอร์ตรงเนี้ยคุณผู้ชมมาดูหน้าบานหน้าบานก็เป็นลายไม้แบบกันปลวกด้วยนะนี่ ลายไม้แบบกันปลวกเนี่ยทั้งหมดเลยคุณผู้ชมดูสิเห็นไหม เนี่ย เนี่ยบานก็แบบเป็น soft close ด้วยเนี่ยเห็นไหม เตาแก๊สก็ใหม่ ฮูดดูดควันก็ใหม่ นี่มีฝ้าฉาบเรียบหลังคาหลังคาใช้เป็นหลังคาอะไร ดูด้านนอกจะเห็นเลยเมทัลชีท PU โฟม เห็นนะหลังคาแบบนี้นี่ผนังระแนงทำใหม่หมดนะครับต้องบอกว่าต่อเติมด้านหลังประมาณนี้ ง่ายๆเลยนะต้องมีขั้นต่ำๆนะครับประมาณ 300,000 บาทรวมลงเสาเข็มรวมมาแล้วนะประมาณ 300,000 บาทผมบอกให้เลยเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยใช้แบบพรีเมียมหมดนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นหน้าบ้านกับหลังบ้านอ่ะเอเวอเรสต์บวกลบ 400,000 โดยประมาณถ้าเป็นงานต่อเติมนะไม่รวมงานทาสีภายนอกงานทาสีภายในนะครับคุณผู้ชมมาดูด้านในพอเดินเข้ามาด้านในคุณผู้ชมต้องบอกว่าพื้นที่ผมยืนอยู่เนี่ยเราเปลี่ยนบันไดใหม่หมดเพราะว่าบันไดเก่าเนี่ยมันเป็นไม้เนื้ออ่อนตรงเนี้ยคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆเนี่ยเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์หนามากเลยนะดูความหนาสิเห็นนะแล้วก็เนี่ยเราปูเต็มแผ่นนะตรงเนี้ยเต็มแผ่นเลยไม่มีรอยต่อไม่ได้เอาชิ้นเล็กๆมาต่อกันเราปูเต็มแผ่นเราตัดเศษออกหมดอย่างตรงเนี้ยก็เต็มแผ่นเต็มแผ่นทุกขั้นนะฮะแล้วก็มีการเจียมุมเจียเก็บขอบเจียอะไรให้ตรงนี้ยังไม่เสร็จนะครับแล้วต้องบอกว่าพื้นอันเนี้ยใช้ไปเลยฮะ ผมว่าเป็น10 ปีอ่ะมันแข็งแรงมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือทนปลวกแล้วก็ทนน้ำด้วยนะครับก็คือเราเปลี่ยนให้ใหม่หมด แม้กระทั่งคุณผู้ชมนี่ขึ้นมาข้างบน เนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าสิ่งที่มันใหม่ก็คือพื้นกระเบื้องทั้งหมดเลยคุณผู้ชมนี่เห็นนะ พื้นกระเบื้องเนี่ยเราปูให้ใหม่ทั้งหมดในการ renovate แบบนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าเราเนี่ยนะครับอยากทำให้เหมือนบ้านมือหนึ่งมากที่สุดที่เขาบอกว่าวิกฤตในรอบ100 ปีก็คือเรื่องจริงคือตอนนี้ยอดโอนเนี่ยมันน้อยจริงๆมันลดลงมากๆแต่ไม่ใช่ไม่มีการโอนเลยไม่มีการขายเลยนะมันยังมีการขายในทรัพย์บางกลุ่มที่มีกำลังในการแข่งขันเนี่ยหรือเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ยได้เปรียบกับคู่แข่งอยู่มากยกตัวอย่างเช่นบ้านมือสองนี่แหละ ซึ่งต้องบอกว่าบ้านมือสองเนี่ยในการหาทรัพย์มาที่จะทำราคาแบบนี้ได้เนี่ยซึ่งโดยส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะหากันอยู่ 3 ประเภทนั่นก็คือ 1. ซื้อจากเจ้าของโดยตรง ถ้าซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะ เจ้าของบางท่านเขาบอกว่าสามารถ flip ได้อีกก็คือวางเงินไว้ก่อนแล้วเข้ามา renovate มีลูกค้าซื้อแล้วก็ค่อยจ่ายเงินเต็ม บางคนให้ flip ถึง 12 เดือนก็มีนะครับเพราะว่าอยากขายบ้านมากๆ แต่วิธีการนี้อาจจะเหนื่อยแล้วณปัจจุบันต้องแข่งกับเวลา ซึ่งกำลังเร่งมันไม่ได้เหมือนแต่ก่อน ตอนนี้มันฝืดมากๆ การ flip ก็เหนื่อย แต่ถ้าซื้อจากเจ้าของบ้านโดยตรงแล้วเจ้าของบ้านร้อนเงินแล้วเอาเงินสดช้อนซื้อเนี่ยคุณอาจจะต้องเสียค่าโอน2ต่อ แต่ถามว่าคุ้มค่ากว่าไหมก็ลองประเมินเอานะครับ ส่วนที่ 2 ซื้อจากธนาคาร ธนาคารเนี่ยส่วนมากจะเป็น NPA เนาะ ก็จะเป็นบ้านที่ ซื้อจากเขาเรียกว่าอะไรซื้อจากหนี้เน่ามาอีกทีหนึ่งหรือบางทีไปประมูลมาอีกทีหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าทรัพย์พวกนี้คุณผู้ชม เราสามารถเข้าไปเลือกเข้าไปดูเข้าไปส่องไปเช็คในบ้านได้หมดเลยนะ ที่สำคัญก็คือธนาคารให้กุญแจครบทุกดอกอะ่ะเคลียร์ค่าส่วนกลางให้ด้วยอะไรให้ด้วย แต่ราคาเนี่ยมันอาจจะอยู่ใน rate แบบกลางๆหน่อย ไม่ได้ถูกจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับ และที่ 3 ซื้อจากบังคับคดีนะครับ อย่างหลังเนี้ยซื้อจากบังคับคดี ซึ่งเราอาจจะได้ราคาที่ต่ำจริงๆ แต่โอกาสที่ได้ต่ำก็น้อยมากๆ เพราะว่าการแข่งขันค่อนข้างสูง แต่ถามว่ามีโอกาสซื้อไหมมีในบางทรัพย์ และกว่าจะได้มาค่อนข้างยากนะครับ ถามว่าทำไมเรายอมขายต่ำกว่าตลาดค่อนข้างเยอะ บ้านเป็นหัวมุมมือหนึ่งนะ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยประมาณ2 ล้าน 9อย่างที่ผมบอกใช่ไหมทีนี้เขายังไม่ต่อเติมนะ หน้าบ้านยังไม่มีหลังบ้านยังไม่มี จะต้องกู้ส่วนเกินเอามาต่อเติมเอง หรือบางทีโครงการให้ส่วนลด 100,000 บาท ก็ได้ส่วนนั้นเนี่ยมาต่อเติม แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ผ่อนแบงก์อยู่ดี และค่าต่อเติมอย่างที่ผมบอกอ่ะมันมูลค่าค่อนข้างสูงสำหรับงานที่แบบต่อเติมหน้าบ้านต่อเติมหลังบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรเนาะเพราะว่ามันจำกัดด้วยข้อทำงานหลาย ๆ อย่างนะครับ เช่นเข้าทุกวันก็ไม่ได้หาช่างทำงานเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ไม่คุ้มจะต้องเป็นช่างที่ทำได้หลาย ๆ อย่าง ถึงจะสามารถทำราคาได้ค่อนข้างต่ำถ้าเอาแบบช่างไฟเข้าชุดหนึ่งช่างหลังคาเข้าชุดหนึ่งเงี้ยราคามันจะสูง อันนี้ผมยกตัวอย่างแบบคร่าว ๆ แล้วกันนะครับ ทีนี้วนกลับมา โอเคแหละ บ้านมือหนึ่งเนี่ยข้ออะไรว่าข้อเสียเปรียบก็มีเหมือนกันกับบ้านมือสองแต่ด้วยความที่มันเป็นบ้านมือหนึ่งยังไงมันก็คือบ้านมือหนึ่งยังไงมันก็คือเขาเรียกว่าอะไร first touch ความเป็นเจ้าของอ่ะคือนี่แหละ ฉันซื้อมามือหนึ่งเลย ไม่เคยมีใครเป็นเจ้าของบ้านหลัง มันมีความ proud มีความภาคภูมิใจ แต่สิ่งที่คุณจะต้องจ่ายนั่นก็คือเงินแล้วก็เวลา เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอคุณซื้อบ้านมือหนึ่งมา คุณก็ต้องไปต่อเติม ต่อเติมก็มีโอกาสเสี่ยงที่ช่างจะทิ้งงาน ต้องเสียเวลาในการรอ เพราะว่าถ้าต่อเติมยกตัวอย่างเช่นนะ คุณอยู่ทาวน์โฮมหลังกลาง จะต่อเติมหลังบ้านห้องครัว ช่างจะต้องเดินผ่านกลางตัวบ้าน เวลาส่วนนั้นนะคุณอาจจะไม่ได้อยู่บ้าน คุณอาจจะต้องผ่อนแบงก์ฟรีๆ คุณอาจจะต้องอยู่บ้านแต่อาจจะต้องแบบ protect ตัวเอง ดูแลเรื่องฝุ่น ดูแลเรื่องนู่นเรื่องนี้อะไรต่างๆ อาจจะต้อง manage เวลากับช่าง ซึ่งของพวกนี้มันคือต้นทุนทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยการที่ มีบ้านมือสองแบบสไตล์แบบนี้มีหน้าบ้านแล้วมีหลังบ้านแล้วไม่ต้องทำอะไรหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยซึ่งมันเป็น standard จริงๆมากกว่าบ้านมือหนึ่งเพราะบ้านมือหนึ่งสุดท้ายแล้วทาวน์โฮมเนี่ยหลายๆหลังคุณผู้ชมมาดูหลายๆหลังเลยอ่ะต่อเติมหมดนี่อ่ะคุณมาดูซอยนี้ก็ได้อันนี้ไม่ได้เตรียมเลยอ่ะหลังสุดท้ายเห็นไหม1 2เห็นไหมเว้น1เห็นไหม1 2 3เห็นไหมแล้วก็4 5เว้น1 6ก็คือแถวเนี้ยนะครับมีกี่หลังนะ1 2 3 4 1 5 6 7 8 9 10 10หลังต่อเติมไป8หลังเห็นไหมโอ้ยฝั่งนู้นนี่ต่อเติมทุกหลังเลย <laughs> อีกทีนึงนู่นฝั่งสุดนู้นเลยไกลๆหน่อยต่อเติมทุกหลังเลย 100% เลยหลังคาเต็มหน้าบ้านเลยเห็นไหม อ่ะ คืออย่างนี้สิ่งที่ผมสื่อสารคือตอนนี้ใครทำบ้านมือสองขาย renovate ขายเนี่ยเป็นจังหวะและโอกาสมากๆแต่ต้นทุนและราคาเนี่ยอาจจะต้องแข่งขันกันดุเดือดนิดนึงแต่มันก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนปัจจุบันที่เขาไปซื้อบ้านมือหนึ่งแล้วกำลังในการกู้เขาไม่ถึงบ้างแหละบางคนก็ต้องบอกว่า อยากได้มากๆอ่ะแต่แบงค์ไม่ปล่อยคือคนอ่ะเงินเดือนสมมุตินะเงินเดือน 20,000 ก็อยากอยู่บ้าน เท่ากับเงินเดือน 20,000 ป่ะคงไม่อยากไปอยู่แบบเงินเดือน 20,000 แล้วไปซื้อบ้านเอื้ออาทรอยู่แต่ก่อนเนี่ยเงินเดือนผมมากกว่านั้นอีกนะแต่ผมอยู่เอื้ออาทรเนี่ยอันนี้ผมรับสภาพได้ ใครจำได้บ้างผมทำคลิปเนาะผมรับสภาพได้ผมไม่ติดแต่คนส่วนมากเงินเดือน 40,000 ก็อยากมีบ้านสไตล์ 40,000 เพราะอะไรหนึ่งเลยคือยกระดับฐานะ2สังคมใกล้เคียงกันคืออยู่หมู่บ้านเดียวกันอ่ะบ้านราคาเท่ากันหมดทั้งหมู่บ้านอ่ะใกล้เคียงกันอ่ะ ก็ระดับสังคมใกล้เคียงกันได้ connection ได้เพื่อนได้ฝูงได้อะไรก็ว่ากันไปนะครับหรือเอาง่ายๆเลยว่าผมพยายามดูข้อดีและข้อเสียนะแต่ หรือเหมือนผมไม่ต้องสนใจอ่ะคือมองไปข้างหน้ามองเป้าหมายของเราเป็นหลักก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเขาเรียกว่าไปหาความสุขระหว่างทางเอาแต่ไม่ใช่ไม่มีความสุขระหว่างทางเลยนะครับแต่การที่เรามองเป้าหมายเป็นหลักอ่ะเช่นเราอยู่เอื้ออาทรตอนมีเงินเดือน 2-3 หมื่นสมมุตินะแล้วเงินเดือนคุณ 4-5 หมื่นถามว่าถ้าคุณยังอยู่ได้แล้วงานคุณก็ยังไปได้ก้าวหน้าได้โดยไม่ต้องใช้ connection ในหมู่บ้านก็ยังอยู่ได้แต่บางคนบอกว่ามีลูกก็อยากให้ลูกมีเพื่อนในหมู่บ้านในระดับเดียวกันอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับทั้งหมดนี้ก็ให้เป็นความรู้ให้เป็นแนวคิดแล้วก็พูดรวมๆไปเลยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็มาขายของเหมือนเดิมถ้าใครอยากเป็นลูกค้าของผมก็ต่อเติมได้เลยนะครับส.แสงทองการช่างนะเราเข้าไป renovate บ้านก็ได้นะครับต่อเติมหน้าบ้านต่อเติมหลังบ้านได้หมดเลยนะครับทาสีภายนอกภายในจะสูงแค่ไหนก็ยินดีรับทำเนาะแต่ถ้าอยากซื้อบ้านหลังนี้คุณผู้ชมนะครับก็ add ไลน์มาได้เช่นกัน ID ไลน์จะอยู่ด้านล่างนะครับอ่ะ add ไลน์มี2ช่องทางนะถ้าอยากซื้อบ้านโทรมา 0881023888 นะครับแต่ถ้าอยากต่อเติมโทรมาที่ 0881044888 นะครับถ้ายังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันสนใจบ้านหลังนี้ก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับราคานี้เย้ายวนมากๆต่อเติมสวยๆแบบนี้ลองมาดูกันขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ